สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันเหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้ผมอยู่กับเจ้าไฮโลไทยครับผมมาจัดให้แบบ เน้นเน้นเน้นครับผมทุนห้าร้อยครับห้าร้อยวันนี้ห้าร้อยแปดสิบครับผมมาดูกันครับผมมาเปิดดอกแรกมาขอบเน้นเน้นไปทางต่ำกันก่อนเลยแล้วกันนะขยับ bet ห้าสิบครับไหลไปเลยครับผมสองสามสี่สองสามสี่ครับผมเน้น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 ครับผมเต็มสโตครับผมเมดปอกเมดเปลือกกันเลยครับผม มาเปิดมาสามสองงามๆอ้าวสามมาเร็วโอ้โหสามสามเอี่ยวครับผมมา
หนึ่ง สาม
เอายังได้ครับหนึ่งสองสามกับสามต่ำแล้วก็เต็งต่ำครับผมได้กำไรมาเยี่สิบครับผมเกือบขาดทุนไปเนาะครับเนาะอืมเจ็บใจแห้งครับแต่เป็นสามสองเมื่อกี้ก็ดีใจอยู่ทุกคนมันมีโบนัสคูณสิบอยู่
สาม
มา ไปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมมันย่อมบ่ได้อีหลีครับผม จัดให้เต็มสโตกเต็มสโตก สู่กันแบบเต็มคาราเบลกันเลยเนาะครับเนาะ ว้าวแล้วครับดอกนี้ขอเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะกันจักน้อยละกันนะครับผมเนาะไปทั้งหนึ่งสองสามกันบ้างครับผมมาขยับเบ็ดลอยครับผมไปเลยจันหนึ่งสองสามเฮ้านี่แหละครับผม มันย้อมบ่ได้ครับผมมาไม่ถึงสามเอี่ยวครับนะเสียดายว่ะมา จัดมางามๆจัดมางามๆเอาสองเอี่ยวมา เอาสี่สองสองละสองเอ
หนึ่ง
อสี่สองเอี่ยวจัดมาครับผมเต็มคาราเบลดอกนี้
สอง สี่
เป็นได้เป็นได้โอ้โหสองพันแล้วครับผมจากห้าร้อยแปดสิบได้มาสองพันครับกำไรเน้นๆกำไรเน้นๆ มาไปต่อครับตอนนี้กำไรเป็นพันกว่าแล้วครับผมมาดูที่ดอกนี้ครับจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับเนาะ มาขอกำไรเพิ่มอีกจักน้อยละกันนะครับผมเนาะจะหนีละได้กำไรเยอะแล้วครับเกือบสองพันแล้วครับผมกำไรวันนี้ โอ้โหบ่ธรรมดาเลยครับผมมากำไรเน้นๆแบบนี้ก็จัดให้เน้นๆเหมือนเดิมจะดอกนี้ขอเน้นๆกันเลยครับผม มาดูกันครับผมมา เน้นครับผมเน้นเดินต่ำอย่างเดียวครับผมเดินต่ำอย่างเดียวครับผมมา ดูกันครับผมเดินต่ำๆแบบนี้โอ้โหต่ำมีโบนัสครับผมจัดมาเอี่ยวมางามแล้วโอ้โหหกสองเอี่ยวครับเต็มกราฟครับผม
หนึ่ง สอง หก
เล่นไปแบบนี้ก็เต็มกราฟครับผมกำไรเน้นๆครับผมสี่พันกำไรสามพันเลยแหละครับผมทุกคนสุดจัดปารัดบอกครับผมของแท้แม่ประนอมครับ จัดไปพ่อแม่พี่น้องครับกำไร สามพันห้าร้อย ครับทุนมาห้าร้อยครับผมโอ้โหสุดจัดปารัดบอกครับผมเนาะใครที่อยากแตกอยากปังมั้งผมก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับผมเนาะวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่ สี่พันหนึ่งร้อย กันเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะวันนี้ก็แตกครับหนักๆกันไปเลยแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคครับขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะผมขอบคุณครับ